สวัสดีเพื่อนๆชาว Xseed ทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel นี่ Xseed ครับ ยังงงๆกับกล่องกล่องนี้อยู่เลยนะฮะก็ช่วงนี้ผมไม่ได้สั่งงานอะไรมาเลยแล้วก็มีของชิ้นนี้มาส่งผมถึงที่บ้านกล่องใหญ่มากพอเห็นชื่อเท่านั้นแหละครับผมโอ้โห ยิ้ม ยิ้มแก้มปริเลยครับผมเป็นของคุณแซมนะฮะจากบริษัท เอส พี อาร์ Food Industry นะครับผมส่งมาให้ผมมันคืออะไรข้างในนี้แกะดูพร้อมๆกันดีกว่านะฮะว่าข้างในมันคืออะไรนะครับผมอึ๊บว้าว โอ้ ปุ๊บมีจดหมายน้อยมาด้วยนะฮะมีลายเซ็นคุณแซมมาด้วยนะเนี่ยเอาไว้อ่านเองนะครับผมของที่ส่งมานะฮะโอ้โห ว้า <laughs> มาแล้วนะครับผมนี่นี่คือของที่ส่งมานะฮะผมกำลังจะไปหาซื้ออยู่เลยโอ้มานี่คือสมุดสติกเกอร์ฮะดราก้อนบอล Z นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรที่มันพิเศษไปกว่านี้หรือเปล่านะฮะแล้วยังไม่จบครับยังมีโปเกมอนข้าวโพดอบกรอบรสคาราเมลตาโอเดนย่านะฮะเป็นลูกกิ้งสแตมป์นะฮะก็คงเป็นของสะสมนะฮะสำหรับคนที่ชอบการ์ตูนเรื่องนี้นะแล้วก็จะมีโคริโครินักเก็ตสุดยอดโคโคริฮะรสปลาหมึกแล้วก็มีโคโครินักเก็ตรสไก่ทอด spicy นี่น่ากินนะเซอร์ไพรส์มาก ขอเอากล่องลงก่อนอ่ะของสะสมวันนี้เยอะมาก <laughs> โอ้โหดีใจจังเลยฮะดูฮะตอนแรกผมว่ากำลังจะออกไปหาซื้ออยู่นะตอนนี้มีของออกใหม่มานะครับผมมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะนี่เลยนะฮะของออกใหม่ในวันนี้นะครับผมมีโปเกมอนนะฮะแล้วก็เป็นของแถมอ่าเป็นลูกกิ้งสแตมป์นะครับผมตาโอเดงย่าข้าวโพดอบกรอบรสคาราเมลตาโอเดงย่านะฮะเป็นกล่องสวยมากเลยนะผมไม่ได้ยอนะของสะสมสมัยนี้นะฮะทำออกมาน่าเก็บนะถ้าเราชอบในการ์ตูนเรื่องนี้นะมีทั้งหมดห้าแบบห้าสีห้าลายนะครับนี่ห้าแบบเลยผมไม่ค่อยได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้จริงๆนะฮะก็เลยไม่รู้ว่าตัวละครเป็นยังไงนะฮะสวยนะกล่องมันสวยนะไม่ได้ว่าชมแบบโอ้โหอะไรได้ของฟรีมาต้องชมไม่ใช่นะฮะการออกแบบแพ็กเกจอะโอเคสวยเลยดูดีๆอะของในวันนี้นะฮะคือของสะสมที่มีมูลค่าในวันข้างหน้าจำไว้อย่างหนึ่งนะฮะว่าของที่เป็นลิขสิทธิ์นะฮะที่เป็นลิขสิทธิ์ที่ทำออกมาในประเทศไทยเนี่ยทำมาจำนวนจำกัดแค่ไหนแค่นั้นนะฮะหมดแล้วนะครับผมคือหมดเลยไม่มีการเอามาทำซ้ำอีกแน่นอนนะครับผมก็จะถ้าทำก็คือทำแบบเป็นลายใหม่ไปเลยเป็นรูปแบบใหม่ไปเลยนะครับมีขนมโคโครินักเก็ตรสไก่ spicy ซองสวยมากเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าการออกแบบซองจะดูแบบโดดเด่นขึ้นเยอะนะฮะมีเป็นสีทองตรงนี้เห็นไหมเป็นเหรียญสีทองตรงนี้ด้วยเห็นไหมฮะนี่สวยงามมากโคโครินะครับแพ็กเกจอะออกแบบมาให้ดูน่าสนใจก็ดูน่าสนใจนะลองชิมเลยดีกว่านะอย่าพูดเยอะเลยชิมก่อน โอ้ นี่ โอ้มาเหมือนนักเก็ตจริงๆ <laughs> คือเขาออกแบบมาเป็นเหมือนนักเก็ตเลยนะอ๋อ อืม อืมอร่อยกินไปดูหนังไปนะเพลินเลยจริงๆนะดูช่อง ดลนี่Xseed ไปอะเพลินเลยบอกให้อันนี้คือรสไก่ทอด spicy นะครับ
หาซื้อได้ตามแมคโครโลตัสทั่วไปนะจ๊ะ เซเว่นไม่มีนะจ๊ะ
เอาละครับผมวันนี้เรามาเปิดกันที่ Pocket Power Z Sticker Book กันนะฮะ by Oden-ya ครับ สมุดสะสมสติกเกอร์นี้นะฮะสร้างขึ้นมานะครับเพื่อให้น้องๆหนูๆนะฮะได้รู้จักการเสริมสร้างพัฒนาการนะฮะในการแปะหรือในการสัมผัสแปะให้ตรงจุดต่างๆนะครับผมเพื่อที่จะให้คุณพ่อคุณแม่นะฮะซื้อมาให้น้องๆได้ฝึกพัฒนาการต่างๆนะครับผมอันนี้คือทำมาเพื่อเด็กๆนะครับผมบางทีรุ่นผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยมามองว่าเฮ้ยมันยังติดกับไอ้การ์ดโอเดงย่าอยู่ไงยังความทรงจำแบบว่าโอ้ยมันจะต้องเก็บสะสมมันต้องเอาไปหากำไรต่างๆอันนี้ไม่ใช่นะครับบอกก่อนว่าอันนี้ทำมาเพื่อให้เด็กๆนะฮะหรือคนที่ชอบในการสะสมนะครับคนที่รักการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลนะฮะก็คือซื้อเก็บได้ครับผมอันนี้คือไม่ต้องไปคาดหวังว่าโอ้โหมันจะคุ้มยังไงหรือไม่คุ้มยังไงการผลิตออกมาในครั้งนี้ฮะมีจำนวนจำกัดนะเป็นการทดลองตลาดนะฮะว่าได้รับความนิยมหรืออะไรยังไงมากน้อยแค่ไหนมีจำนวนไม่มากแน่นอนครับผมอาจจะหมดแล้วหมดเลยนะฮะก็ตอนนี้ไม่มีคุณค่าครับผมแต่อนาคตข้างหน้าอาจจะมีคุณค่าทางจิตใจสำหรับคนที่สะสมก็เป็นไปได้ครับอันนี้บอกก่อนนะฮะไม่ต้องไปคาดหวังนะว่าต้องไปตามเหมือนการ์ดโอเดงย่าต่างๆฮะใจเย็นนะฮะใจเย็นนะครับผมถ้าอยากจะสัมผัสที่แบบเป็นรุ่นผู้ใหญ่ก็รออีกนิดนึงครับผมเดี๋ยวมีออกมาให้สัมผัสกันแน่ๆนะฮะแต่ไม่รู้เมื่อไหร่ฮะถ้ามีมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวให้ดูกันนะครับ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้างฮะความสนุกกำลังจะกลับมาอีกครั้งให้คุณหนูๆเตรียมสนุกย้อนวัยไปกับการแปะสะสมสติกเกอร์ Dragonball Z Pocket Power Z Sticker Book by Oden-ya นะฮะเนื้อเรื่องครับจะแบ่งออกเป็นสี่ตอนสี่ภาคนะฮะสี่เล่มเล่มที่หนึ่งการลุกรานของชาวไซย่าเล่มที่สองภาคดาวนาแม็กเล่มที่สามมนุษย์ดัดแปลงและการกำเนิดของเซลล์เล่มที่สี่ภาคจอมมารบู Pocket Power Z Sticker Book แบบพกพาที่มีสติกเกอร์ Dragonball Z ให้สะสมถึงหนึ่งร้อยแบบด้วยกันเอาละครับผมมาฮะเราจะมาเริ่มแกะดูกันนะครับผมว่าข้างในหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมเขาบอกแล้วนะครับว่าหนึ่งกล่องมีสติกเกอร์ทั้งหมดเก้าดวงแล้วก็สุ่มสมุดหนึ่งเล่มนะฮะจะมีทั้งหมดสี่ตอนที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับผมเรามาแกะกันก่อนเลยนะนี่มีสีแดงกับสีน้ำเงินนะฮะ โอ้ ยกโหลก็คือมีแปดอันนะครับแปดกล่องสังเกตนะฮะโอเดงย่าจะนำด้วยเลขแปดตลอดจะมีสองสีเท่านั้นนะฮะยี่สิบห้าบาทจะมีสติกเกอร์ทั้งหมดเก้าใบนะฮะแล้วก็มีสมุดหนึ่งเล่มเป็นสมุดสุ่มไม่รู้ว่าจะได้สมุดในตอนไหนนะฮะมีทั้งหมดสี่ตอนก็รอลุ้นเอาว่าจะได้ตอนไหนบ้างนะครับคิดดูฮะกล่องละยี่สิบห้าบาทครับอ่าอันนี้เขาให้เด็กเพื่อฝึกการพัฒนานะครับผมในการมาแปะสติกเกอร์เล่นๆไม่ได้มาเน้นทางผู้ใหญ่นะเป็นการทดลองตลาดนะครับผมให้กับเด็ก แกะกันดูที่กล่องแรกก่อนว่าจะได้ตัวอะไรแกะตรงไหนนะคะเนี่ยอ๋อนี่มีสติกเกอร์อันนี้ของลิขสิทธิ์นะพวกนี้คือของลิขสิทธิ์หมดนะครับมาแล้วเปิดมาครับจะเจอสมุดหนึ่งเล่มเปิดแผ่นพับอะเหมือนแผ่นพับอะแล้วก็จะมีเป็นรูปตัวการ์ตูนต่างๆคือไม่แปะก็เก็บได้อะมันเป็นรูปอยู่แล้วนะแต่เป็นขาวดำแต่ถ้าอยากให้เป็นภาพสีก็คือหาสติกเกอร์มาแปะให้เป็นสีเท่านั้นเองนะฮะอันนี้คือได้ตอนเบจิต้ามาโลกนะครับแล้วก็จะมีขนมหนึ่งห่อครับผมนี่เป็นข้าวโพดอบกรอบรสคาราเมลอ่ะแกะชิมก่อนอ่าจะเป็นโอเดงย่ารสคาราเมลฮะนี่เล็กๆลูกเล็กๆอย่างนี้ฮะกินเข้าไปอืม อืม กินยังไงก็มันอร่อยมากก็ข้างในกล่องก็จะมีแค่นี้นะครับนี่สติกเกอร์อันเล็กๆสำหรับคุณหนูนะฮะเขาก็เน้นอยู่แล้วสำหรับคุณหนูนะนี่แต่ถ้าคุณหนูหนวดก็ <laughs> ซื้อเก็บได้ครับไม่ไม่ซีเรียสนะฮะก็สวยอยู่นะสวยเลยเพราะว่ามันเป็นดราก้อนบอลนะสิ่งที่เราชอบอะกระจายกันมาฮะเนี่ยมี number ข้างหลังนะครับนี่คือหนึ่งกล่องนะครับผมได้แล้วหนึ่งกล่อง โอเคครับผมก็ในหนึ่งแพ็คไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าหนึ่งแพ็คจะได้หนึ่งแพ็คคือแปดอันนะก็จะได้สมุดทั้งหมดสี่เล่มครบเลย เรียบร้อยครับกับการเปิดกล่องนะฮะสมุดสะสมสติกเกอร์ Dragonball Z นะครับผมเป็น pocket นะฮะสำหรับพกพาอันเล็กๆให้สำหรับเด็กน้อยฝึกเสริมพัฒนาการนะครับผมหาซื้อได้ตาม เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาขอขอบคุณทางบริษัท เอส พี อาร์ Food Industry นะครับผมแล้วก็คุณแซมนะฮะที่ส่งของพวกนี้นะครับมาให้ผมนะครับแล้วก็อีกหลายๆอย่างเลยนะก็รอดูกันต่อไปว่าจะมีอะไรให้เรามาเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกันหรือเปล่านะครับเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะฮะถ้าใครชอบก็ไปตามหาซื้อตามเก็บกันได้นะครับผมมันเป็นคุณค่าทางจิตใจทางคนที่เขารักในการ์ตูนเรื่องนี้นะฮะมันไม่ได้เป็นการคาดหวังว่าจะต้องเก็บแล้วเอาไปขายต่อในราคาที่มันแพงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นการย้อนวันวานให้เราเดินตามหาพร้อมเมื่อไหร่เดินไปก็ซื้อมาหนึ่งกล่องมาตามแปะนะฮะอันนี้มันก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับผมมันไม่ใช่แบบว่าโอ้โหเหมือนการ์ดโอเรนย่าที่เราต้องไปตามหาตามไปเหมากันมาเพื่อที่จะไปหาใบที่มัน rare แล้วเอามาขายกันนะฮะอันนั้นมันไม่ใช่ครับอันนี้มันเป็นการสะสมจริงๆละอันนี้คือคนสะสมจริงๆถึงจะเก็บนะครับผมบอกก่อนนะฮะว่ามันไม่ได้มีอะไรที่มัน rare ไม่ได้มีการ์ดพิเศษอะไรทั้งสิ้นนะครับผมมันก็เป็นแค่สติกเกอร์แปะกับสมุดนะฮะที่เราเก็บให้มันครบแล้วมันก็จะเป็นอะไรที่มันภาคภูมิใจวันนี้อาจจะไม่มีคุณค่าแต่วันข้างหน้าถ้าไม่มีผลิตแล้วคุณค่ามหาศาลนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe ครับกดไลค์กดแชร์ครับอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนก่อนใครนะฮะพบกันคลิปต่อไปครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ